อยากกินอาหารญี่ปุ่นฝีมือเชฟญี่ปุ่นแท้ ไม่ต้องบินไปไกลค่ะ อยู่ย่านบางนานี่เอง ได้ทั้งรสชาติและบรรยากาศริมทะเลสาบสุดชิล วันนี้เที่ยวตกมันพามากันที่ร้าน GoGo Sakaba อยู่ในโครงการ Lake View Sport Club บางนา บรรยากาศร้านดีมากๆค่ะ ตกแต่ง feel สถานีรถไฟในโอซาก้า เชฟชอบสะสมกางเกงยีนเลยเอามาตกแต่งด้วยนะ ที่นั่งจะมีทั้งโซน indoor และโซน outdoor ใครมาช่วงเย็นๆแนะนำนั่งโซน outdoor ริมทะเลสาบชิลๆและเมนูเนื้อที่นี่จะเป็นโอมิวากิวส่งตรงมาจากฟาร์มญี่ปุ่นเลยนะคะ เชฟเจ้าของร้านชื่อเชฟโคจิ มีประสบการณ์ในร้านอาหารมากว่า สิบ ปี เมนูเนื้อทุกเมนูเชฟเป็นคนแล่เองกับมือ แล้วจะบอกว่าเมนูซาซิมิคือดีมาก จานนี้คือซาซิมิรวม หก ชนิด แต่ละอย่างคือสดใหม่ละลายในปากทุกคำเลยค่ะ และช่วงนี้ที่ร้านมีโปรราเมงจิโร่กับข้าวหน้าปลาไหลยักษ์ด้วยนะคะ ราเมงชามนี้จัดเต็มอาหารมาเป็นกิโล มีทั้งเส้นเหนียวนุ่มหมูชาชูหมูตุ๋นไข่ถั่วงอก และที่เด็ดต้องเป็นจานนี้เลยค่ะ ข้าวหน้าปลาไหลยักษ์ไข่ยักษ์เสิร์ฟมาพร้อมข้าวญี่ปุ่น ปลาไหลเนื้อนุ่มย่างมาแบบกำลังดี กินพร้อมข้าวญี่ปุ่นนะคือฟิน นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูโอเด้งอีกนะคะ เราชอบทุกจานเลยค่ะ อาหารอร่อยมาก ใครกำลังมองหาร้านอาหารญี่ปุ่นชิลๆบรรยากาศดีๆ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ ร้าน GoGo Sakaba ร้านเปิดทุกวันเวลาตามนี้เลยนะคะ พิกัดอยู่โครงการ Lake View Sport Club บางนา ทางเลียบคู่ขนานกาญจนาภิเษกสาย love อาหารญี่ปุ่นต้องห้ามพลาดเลย